ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงาน Startup Thailand และงาน Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบ ที่สุดแห่งงานนวัตกรรม และสตาร์ทอัพของไทย บนแพลตฟอร์มโลกนวัตกรรมเสมือนจริง Virtual World ครั้งแรกของประเทศ ภายใต้แนวคิด Innovation in Time of Crisis นวัตกรรมรับมือภาวะวิกฤต เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุค New Normal พร้อมมอบ สิบห้า รางวัล Prime Minister Award เชิดชูกลุ่มสตาร์ทอัพและนักพัฒนานวัตกรรมสู้วิกฤต
งานในวันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเพราะเป็นวันที่ เราถือกำเนิดขึ้นมานะครับเป็นองค์การมหาชนปีนี้เป็น ปีที่ สิบสอง นะครับเป็นวันสถาปนาสำนักงานเป็นวันที่ สอง กันยายน และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในงาน Startup Thailand Expo กับงาน Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบ ซึ่งปีนี้เราจัดร่วมกันนะครับในรูปแบบของ Virtual World ทั้งหมดเลยครับเพราะว่าปีนี้เราเป็นปีที่เรา เชิญชวนนะครับนิสิตนักศึกษาแล้วก็นักออกแบบทั้งหลายเนี่ยให้มาออกแบบโลโก้นะครับครบรอบ สิบสอง ปีของเรา เพราะฉะนั้นก็เป็นวันที่เรามอบรางวัลแก่ผู้ชนะที่อันดับที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สามด้วยครับครับในช่วงนี้เราถือว่าเป็นเฟสที่สี่นะครับเป็นยุคที่สี่ของเราซึ่งจะกำหนดว่าน่าจะสิ้นสุดประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยความพยายามของเราเนี่ยตอนนี้นวัตกรรมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็จะผลักดันให้นวัตกรรมเป็นสูตรสำคัญแล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศไทยในยุคที่เราเจอวิกฤตแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยนวัตกรรมหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าจะต้องมีรูปแบบการมุมมองที่แตกต่างออกไปคงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำธุรกิจอย่างเดียวแต่เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็ต้องตอบสนองต่อสิ่งที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pandemic เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็เรื่องปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องมองนวัตกรรมในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้น เราก็จะพัฒนานะครับตัวแพลตฟอร์มสำคัญนะครับมีกลไกหลักสามตัวก็คือในเรื่องของการพัฒนาการเงินทางนวัตกรรมให้ครอบคลุมแล้วก็รวมไปถึงการสนับสนุนในระยะการเติบโตนะครับให้มากขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาโอกาสทางนวัตกรรมออกสู่พื้นที่ในเมืองสำคัญแล้วก็ในภูมิภาคที่มีศักยภาพในการทำนวัตกรรมคงไม่ใช่แค่กทมที่เดียวต่อไปแล้วนะครับส่วนที่สามก็คือว่ามันเป็นยุคของสิ่งที่เราเรียกว่าสังคมแล้วก็เศรษฐกิจฐานข้อมูลดังนั้นการทำนวัตกรรมบนฐานข้อมูลเนี่ยจะสร้างให้ให้โจทย์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบใหม่ๆได้นะครับก็เราก็จะเน้นย้ำอยู่สามส่วนโดยทำงานร่วมกับภาคส่วนที่เช่น บริษัทสตาร์ทอัพนะครับ เอส เอ็ม อี บริษัทขนาดใหญ่ของประเทศไทย และข้ามชาติด้วยนะครับ รวมทั้งมหาวิทยาลัยที่อยู่ในกระทรวงอว แล้วก็หน่วยงานราชการ และรวมทั้งประชาสังคมด้วยครับ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนทำนวัตกรรมสังคมเยอะขึ้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีว่านวัตกรรมภาคสังคมเนี่ยเริ่มที่จะมีการเติบเติบเติบโตแล้วก็ตื่นตัวมากขึ้นในระดับชุมชนรากหญ้ารวมทั้งคนที่อยู่ในเมืองถือเป็นนวัตกรรมที่เติบโตเร็วมากนะครับ ควบคู่กับการทำนวัตกรรมทางธุรกิจครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของระบบนวัตกรรมแห่งประเทศไทยครับ